ตอนที่ 1380 บรรพชนมารหานอวี ปัง แสงกระบี่พุ่งออกมาจากปากของมังกรสีทองและฟันเข้าหากำแพงสูงทำให้เกิดรอยแตกขนาดใหญ่ ร่างของชาวสวรรค์7หรือ8คนถูกพลิกกลับและช่องว่างบนกำแพงก็เปิดเผยขึ้นดวงตาของชาวสวรรค์ที่อยู่ด้านข้างมีแสงเย็นชาวูบวาบโดยที่ใบหน้าของพวกมันบิดเบี้ยวเล็กน้อย ในขณะนั้นชาวสวรรค์หลายสิบคนยกมือขึ้นและความแข็งแกร่งของพวกมันก็ผสานเข้าด้วยกันกลายเป็นภาพธรรมของฝ่ามือยักษ์ที่กวาดไปข้างหน้า ตูม สายฟ้าสีดำปะทะกับกรงเล็บมังกรอย่างรุนแรงนี่คือสายฟ้าแห่งบททดสอบของสวรรค์ที่แท้จริงซึ่งถูกควบคุมจากชาวสวรรค์โดยตรง ตายซะ ซูผิงคำรามด้วยการอาศัยพลังแห่งการคืนชีพอย่างไม่รู้จบเขาพุ่งเข้าหาฝ่ามือสายฟ้าสีดำเพียงลำพังและจักรวาลอมตะของเขาก็ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ตูม ในวินาทีต่อมาซูผิงก็ฟื้นคืนชีพอย่างรวดเร็วนี่ไม่ใช่การฟื้นฟูของระบบแต่เขาใช้พลังของจักรวาลอมตะทำการรวบรวมร่างกายของตัวเองขึ้นมาอีกครั้งมันเป็นการระเบิดร่างกายของตัวเองแต่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายโดยสิ้นเชิง แต่ในขณะที่ซูผิงเกิดใหม่ทันใดนั้นโซ่สีดำก็บินเข้ามาและมัดร่างกายของเขาอย่างแน่นหนา จู่ๆซูผิงรู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกกักขังไว้และบริเวณที่ถูกโซ่พันก็เต็มไปด้วยความร้อนและทำให้ร่างกายของเขาเจ็บปวดอย่างรุนแรงในขณะนั้นต่อให้เขาคิดที่จะเสียสละร่างกายโดยแยกวิญญาณออกมาข้างนอกก็ไม่สามารถทำได้ ซูผิงกระตุ้นจักรวาลและหวังจะใช้พลังอันรุนแรงที่เกิดจากการระเบิดทำลายโซ่ตรวนให้ขาดออกจากกัน แต่ในที่สุดซูผิงก็เข้าใจถึงความสิ้นหวังและความเจ็บปวดของผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรที่ถูกล่ามโซ่ก่อนหน้านี้ แกคิดจริงๆเหรือว่าโซ่แค่นี้จะล่ามฉันไว้ได้ซูผิงคำราม มือของเขาพยายามดึงโซ่ออกจากร่างจนทำให้เนื้อหนังของเขาฉีกขาดแต่พลังที่ปลายอีกด้านของโซ่เหมือนเครื่องจักรที่โหดเหี้ยมซึ่งพยายามลากร่างกายของซูผิงเข้าสู่กำแพงชาวสวรรค์ทีละนิ้วและมันทำให้เขาเกือบจะหลุดออกจากเงาของมังกรสีทอง หากซูผิงแยกตัวออกไปกลุ่มมังกรที่อยู่ข้างหลังก็จะสูญเสียกระดูกสันหลังและค่ายกลของพวกเขาก็จะสลายตัวไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ซูผิงกัดฟันแม้ว่าเขาจะสร้างค่ายกลกับเผ่าพันธุ์มังกรโดยสัญญาแต่เขาก็ไม่คิดจะหยิบยืมพลังจากมังกรเหล่านี้ที่นี่คือสวรรค์ชั้นสูงซูผิงพยายามเชื่อมต่อกับโลกรอบตัวเพื่อดึงพลังของมันมาใช้แต่เขากลับไม่สามารถทำสัญญากับโลกใบนี้ได้ เขาสามารถสร้างสัญญากับดินแดนเทพอาเคียนได้เพราะจักรวาลของดินแดนเทพมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองแต่ภายในโลกใบนี้กลับดูเหมือนไม่มีอะไรเลย และในสงครามตอนนี้เต่ามากมายถูกทำลายจนหมดสิ้นต่อให้เขาหยิบยืมเต่ามาได้มันก็เป็นเพียงเต่าที่สิ่งมีชีวิตอื่นๆปลดปล่อยออกมาซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เพียงพอที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เขา ระเบิด เมื่อเห็นว่าร่างของเขากำลังจะถูกดึงออกมาจากเงามังกรซูผิงจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเผาไหม้วิญญาณของตัวเองเพื่อระเบิดจักรวาลอมตะให้รุนแรงมากที่สุดพลังอันรุนแรงเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างภายในเสี้ยววินาทีซูผิงที่กำลังจะถูกทำลายได้พุ่งออกจากค่ายกลบรอนผชนมังกรและพยายามใช้การระเบิดนี้บดขยี้โซ่สีดำไปพร้อมกัน ตูม ทุกสิ่งทุกอย่างสูญสลายไปในความว่างเปล่าเหล่ามังกรที่เห็นซูผิงเสียสละตนเองโดยไม่มีความลังเลก็เกิดความเศร้าโศกอย่างถึงที่สุดแต่ในขณะนั้นร่างของซูผิงก็ปรากฏออกมาจากท้องฟ้าอีกครั้งภายใต้การช่วยเหลือของระบบซึ่งทำให้เหล่ามังกรตกตะลึงเป็นอย่างมาก ซูผิงสูดหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกโล่งใจที่รอยประทับของโซ่บนร่างกายของเขาหายไปแล้วโซ่นั้นแปลกประหลาดมาก มันคล้ายกับคำสาปที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายเขารู้สึกว่าแม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกทุบทำลายและงอกใหม่นับครั้งไม่ถ้วนมันก็ไม่มีทางที่เขาจะสลัดหลุดจากการถูกผูกมัดได้และวิธีแก้ปัญหานี้ต้องทำผ่านการฆ่าตัวตายเท่านั้น เมื่อมองไปที่เงามังกรทองที่กำลังจะสลายซูผิงก็ปลดปล่อยเจตจำนงของเขาอีกครั้งและทำสัญญากับกลุ่มมังกรที่เหลืออย่างรวดเร็ว กลุ่มมังกรที่อยู่ด้านหลังตกใจกับการฟื้นคืนชีพอย่างกระทันหันของซูผิงจนทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปพวกเขายากที่จะทำใจยอมรับได้แต่เมื่อเห็นซูผิงกระตุ้นสัญญาอีกครั้งพวกเขาก็ปลดปล่อยพลังของตัวเองเข้าร่วมกับซูผิงโดยไม่ลังเล เงามังกรสีทองปรากฏขึ้นอีกครั้งและซูผิงก็เข่นฆ่าเข้าไปในกำแพงของชาวสวรรค์โดยไม่เกรงกลัว เมื่อไม่สามารถดึงพลังของจักรวาลนี้มาใช้เป็นประโยชน์ได้ซูผิงก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหยิบยืมพลังของกลุ่มมังกรมาใช้ประโยชน์เป็นครั้งคราว สาเหตุที่เขาไม่เต็มใจที่จะใช้พลังของมังกรก็เป็นเพราะทันทีที่มังกรเหล่านี้ถูกดึงพลังออกไปพวกมันก็จะไม่สามารถฟื้นคืนความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้อย่างทันท่วงทีภายใต้สถานการณ์อันเลวร้ายเช่นนี้การที่ความแข็งแกร่งถูกทำลายไปบางส่วนนั่นจะทำให้พวกมันมีความเสี่ยงที่จะถูกฆ่ามากขึ้น ดังนั้นซูผิงจึงใช้ประโยชน์จากพลังของมังกรให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ในบางครั้งเมื่อเกิดอันตรายขึ้นเขาก็ไม่ลังเลที่จะเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องกลุ่มมังกรที่เหลือ ปัง กระบี่ของเขาฟาดฟันไปข้างหน้าอีกครั้งเงาของบรรพชนมังกรส่งเสียงคำรามหวิดหวิวกรงเล็บสีทองขนาดใหญ่ฉีกเข้าหากำแพงชาวสวรรค์และบดขยี้สิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายเหล่านั้นให้กลายเป็นหมอกเลือดณอีกด้านหนึ่งเปลวไฟนับไม่ถ้วนก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและสิ่งมีชีวิตในขอบเขตเทพโบราณจากเผ่าพันธุ์อื่นๆก็เริ่มลงมือโจมตีกำแพงชาวสวรรค์เช่นกัน ฮึม จู่ๆก็มีเสียงเย็นชาดังมาจากข้างหน้าพร้อมกันนั้นเปลวเพลิงสีขาวก็ซัดสาดออกมาจากกำแพงอันแข็งแกร่งของชาวสวรรค์ ซูผิงสัมผัสได้ถึงพลังกดดันที่น่าสะพรึงกลัวอย่างถึงที่สุดมันแทบจะทำให้เลือดภายในกายของเขาถูกแช่แข็งเขาเห็นกงล้อสวรรค์แห่งการพิพากษาขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากด้านหลังกำแพงสูง มันหมุนอย่างรวดเร็วพร้อมกับดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเข้าไปจนหมดสิ้น เงามังกรทองที่ควบแน่นอยู่บนท้องฟ้าก็ถูกกงล้อสวรรค์แห่งการพิพากษาดูดกลืนจนแสงสีทองหม่นหมองลงแทบไม่สามารถประคองตัวต่อไปได้ ซูผิงจ้องไปที่ฉากนี้อย่างว่างเปล่าตรงหน้าของเขาคือกงล้อสวรรค์แห่งการพิพากษาที่ใหญ่โตมากที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมันเคลื่อนไหวราวกับรถไฟขนาดยักษ์ที่พร้อมจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปข้างในเมื่อเห็นฉากนี้ร่างกายของเขาก็เย็นเยียบคล้ายกับตกอยู่ในความฝัน ปัง ด้วยแรงสั่นสะเทือนอันรุนแรงกงล้อสวรรค์แห่งการพิพากษาบทขยี้เงามังกรสีทองบนท้องฟ้าพร้อมกับฉีกกระชากซูผิงและมังกรทั้งหลายให้หลุดออกจากค่ายกลอย่างง่ายดาย แต่โชคดีที่มังกรเหล่านี้ได้รับการปกป้องจากบางสิ่งบางอย่างและทำให้พวกมันรอดชีวิตได้อย่างเฉียดฉิว ตูม ซูผิงเงยหน้าขึ้นมองฉากอันน่าสะพรึงกลัวที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าจักรวาลอันเจิดจ้าสุดจะพรรณนาปะทะกับกงล้อสวรรค์แห่งการพิพากษาอย่างรุนแรงและทำให้กงล้อที่อบล้อมไปด้วยเพลิงสวรรค์หยุดหมุนในทันที จักรวาลลึกลับที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าของซูผิงนี้ปลดปล่อยแสงสว่างอันเจิดจ้าอย่างถึงที่สุด ซูผิงไม่เคยเห็นจักรวาลที่สดใสเช่นนี้มาก่อนมันดูเหมือนว่าจักรวาลนี้จะมีดาวอยู่ภายในนับล้านล้านดวง นี่ไม่ใช่จักรวาลอมตะซูผิงเงยหน้าขึ้นและสัมผัสได้ถึงรัศมีพลังอำนาจสะพรึงกลัวในขณะนั้นร่างกายที่ใหญ่โตเทียบเท่ากับจักรวาลได้ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าเพียงแค่เหลือบมองไปยังปลายเท้าของมันซูผิงก็เกิดความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดจนแทบที่จะก้มกราบในทันที บรรพชนมาร ซูผิงรู้ว่าการดำรงอยู่ตรงหน้าเขาอยู่ในระดับเดียวกับบรรพชนอีกาทองคำอย่างไม่ต้องสงสัย เพียงแต่บรรพชนมารที่ปรากฏขึ้นนั้นแตกต่างจากบรรพชนอีกาทองคำโดยสิ้นเชิงมันมีร่างกายที่โค้งมนคล้ายกับคางคกขนาดใหญ่ร่างกายของมันปลดปล่อยพลังแห่งความโกลาหลอย่างต่อเนื่องและพลังที่กดขี่ก็บดขยี้เข้าหากำแพงของชาวสวรรค์พร้อมกับฉีกร่างของสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายเหล่านั้นออกจากกันจนหมดสิ้น ด้วยการเคลื่อนไหวของบรรพชนมารกงล้อแห่งการพิพากษาก็ถูกปิดกั้นและความกดดันที่ทุกคนได้รับก็ลดลงอย่างรวดเร็วซูผิงไม่ได้ลังเลแม้แต่น้อยเขานำกลุ่มมังกรที่เหลือบุกเข้าไปในรอยแตกของกำแพงที่ชาวสวรรค์สร้างขึ้นพร้อมกับลงมือสังหารโดยไม่หยุดพัก ภายใต้อิทธิพลของเงามังกรสีทองกำแพงสูงของชาวสวรรค์ไม่สามารถเสริมกำลังเข้ามาเติมเต็มช่องว่างได้อีกแล้วและพวกมันก็ถูกบดขยี้ลงอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นดูเหมือนว่ากลุ่มผู้นำของชาวสวรรค์จะล้มเลิกการสร้างกำแพงโดยสิ้นเชิงชาวสวรรค์มากมายที่อยู่ในกำแพงเริ่มแยกย้ายกันโจมตีสิ่งมีชีวิตที่อยู่โดยรอบโดยไม่รวมตัวกันอีก ซูผิงควบคุมหัวมังกรและต่อสู้กับชาวสวรรค์5คนสิ่งที่น่าตกใจคือชาวสวรรค์ทั้ง5ซึ่งเป็นเทพโบราณทั้งสิ้นมันดูเหมือนจะตระหนักได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของมังกรทองและพวกมันก็เริ่มลอกเลียนการกระทำของซูผิงด้วย ภายใต้การสร้างค่ายกลจากเทพโบราณถึง5คนเงาของบรรพชนมังกรไม่สามารถต้านรับการโจมตีเหล่านี้ได้และพวกเขาก็ถูกผลักดันออกไปอย่างต่อเนื่อง จิตใจของซูผิงเริ่มดูเดือดมากขึ้นเรื่อยๆในการต่อสู้แม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้และถอยกลับเขาก็ยังไม่คิดจะหนีและพยายามสร้างความเสียหายให้กับค่ายกลของชาวสวรรค์ด้วยพลังทั้งหมดที่มี ปัง ในไม่ช้าซูผิงได้ทิ่มแทงกระบี่แสงของเขาทะลุร่างชาวสวรรค์คนหนึ่งก่อนจะทำการระเบิดร่างกายของตัวเองเพื่อเรียกพลังทำลายล้างที่มากพอจะสังหารเทพโบราณของชาวสวรรค์ ตูม คลื่นพลังซัดสาดออกไปทุกทิศทางร่างกายของซูผิงและเทพโบราณของชาวสวรรค์คนนั้นถูกเผาไม่เป็นเถ้าถ่านไปพร้อมกัน ในไม่ช้าซูผิงก็ฟื้นคืนชีพและทำสัญญากับกลุ่มมังกรอีกครั้งเงามังกรทองที่อ่อนแอลงก็กลับมาสดใสอย่างรวดเร็ว จากนั้นซูผิงก็ได้ดึงดูดพลังจากเหล่ามังกรเพื่อโจมตีเทพโบราณทั้งสี่ที่เหลืออยู่ เทพโบราณทั้งสี่ของชาวสวรรค์รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากที่เห็นซูผิงฟื้นคืนชีพอย่างไม่รู้จบแต่พวกเขาก็ยังล้อมโจมตีซูผิงด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกต่อไป ซูผิงเผาผลาญวิญญาณของตัวเองเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีอีกครั้งแต่คราวนี้ชาวสวรรค์ทุกคนต่างระมัดระวังอยู่แล้วและพวกเขาก็รีบสกัดกั้นไม่ให้ซูผิงสามารถแลกชีวิตกับใครได้ ตูม ซูผิงทำลายร่างกายและวิญญาณของตัวเองโดยไม่ได้รับประโยชน์แม้แต่น้อยมันทำให้เขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากต้องรอโอกาสครั้งต่อไป ด้วยการต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าซูผิงก็พบว่าพลังของเงามังกรทองกำลังลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อหันศีรษะกลับไปมองทางด้านหลังเขาจึงตระหนักได้ว่ามังกรที่อยู่ในค่ายกลแทบจะถูกสังหารจนหมดสิ้นแล้ว แม้จะมีเงามังกรทองกำบังร่างกายของไว้แต่สุดท้ายชาวสวรรค์ที่อยู่ในขอบเขตเทพโบราณยังคงตัดศีรษะของมังกรเหล่านั้นได้ในบางครั้งเมื่อการต่อสู้กินเวลาอย่างยาวนานในที่สุดมังกรที่อยู่ในค่ายกลก็ไม่สามารถประคองภาพธรรมของบรรพชนมังกรได้อีกแล้ว ตูม เมื่อสูญเสียเกราะกำบังมังกรที่หลุดออกจากค่ายกลซึ่งแทบจะเป็นสิ่งมีชีวิตสภาวะหัวใจเต่าทั้งหมดก็ไม่สามารถหลบหลีกการไล่ล่าของชาวสวรรค์ได้พวกมันถูกสังหารราวกับใบไม้ร่วงโดยที่ซูผิงทำได้เพียงยืนมองด้วยความข้างแค้น เมื่อเห็นว่าเผ่าพันธุ์มังกรกำลังจะถูกทำลายจนหมดสิ้นซูผิงก็ไม่ได้เลือกที่จะหลบหนีเขาหันไปมองมังกรเพลิงนรกและสุนัขมังกรดำที่กำลังต่อสู้จนดวงตาแดงก่ำใบหน้าของซูผิงบิดเบี้ยวอย่างน่าเกลียดหากสถานการณ์ยังคงดำเนินไปในทิศทางนี้สุดท้ายแล้วเผ่าพันธุ์มังกรก็ยากที่จะไม่ถูกกวาดล้างในสงครามได้ เขาเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆสนามรบทั้งหมดเต็มไปด้วยสงครามเทพโบราณที่หลงเหลือล้วนถูกเทพโบราณของชาวสวรรค์นับสิบรุมโจมตีและไม่สามารถยื่นมือมาช่วยเหลือในทิศทางนี้ได้ ในขณะเดียวกันบรรพชนมารผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นก็กำลังต่อสู้อยู่กับเต๋าสวรรค์ที่แท้จริงภายในมิติลึกลับอย่างบ้าคลั่งแม้ว่าสนามรบของพวกเขาจะอยู่ห่างจากที่นี่หลายล้านกิโลเมตรแต่ซูผิงก็ยังสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างชัดเจน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเกรงว่าพวกเราคงยากที่จะเอาตัวรอดจากสนามรบนี้ได้แน่ ซูผิงรู้สึกเศร้าโศกเป็นอย่างมากตัวเขานั้นสามารถฟื้นคืนชีพอย่างไม่จำกัดแต่คนอื่นๆทำไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงได้แต่เผาผลาญวิญญาณเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังและต่อสู้ร่วมกับทุกคนอย่างถึงที่สุด ซูผิงตั้งใจที่จะต่อสู้ร่วมกับทุกคนจนกระทั่งพันธมิตรถูกฆ่าตายจนหมดสิ้น จากนั้นเขาจึงจะอาศัยความช่วยเหลือของระบบหลบหนีออกจากสนามรบแห่งนี้ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างแท้จริงที่เขาไม่มีปัญญาช่วยใครได้ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดคือร่วมต่อสู้กับคนเหล่านี้จนถึงวาระสุดท้าย ปัง ซูผิงขัดขวางเทพโบราณทั้งสี่ของชาวสวรรค์ที่กำลังแยกย้ายสังหารเผ่าพันธุ์มังกรที่เหลืออยู่เนื่องจากเขาไม่สามารถดึงดูดพลังจากโลกมาใช้ได้การโจมตีของเขาจึงสร้างผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พูดกันตามตรงหากจะต่อสู้กันตัวต่อตัวเขาแทบไม่สามารถรับมือชาวสวรรค์คนใดคนหนึ่งได้ต่อให้เขาเผาผลาญพลังชีวิตจนหมดเขาก็ยังไม่สามารถทำให้ชาวสวรรค์เหล่านี้บาดเจ็บได้ด้วยซ้ำรีบหนีไป ซูผิงส่งเสียงคำรามพลังของเขาอยู่ในขอบเขตเทพโบราณแล้วดังนั้นเสียงของเขาจึงแทรกซึมไปยังจิตสำนึกของทุกคนที่อยู่ในสนามรบได้ทันทีไม่ว่าสหายร่วมรบเหล่านี้จะยินดีฟังคำพูดของเขาหรือไม่แต่เขาก็ต้องส่งสัญญาณนี้ให้ทุกคนทราบ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตะโกนออกไปแล้วใบหน้าของซูผิงก็ซีดเผือดลงอีกครั้ง เมื่อมองไปที่ร่างเปื้อนเลือดและใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวของทุกคนซูผิงก็รู้ว่าพวกเขาได้ละทิ้งทางเลือกในการหลบหนีไปตั้งนานแล้ว พวกเขาต้องการที่จะต่อสู้อย่างถึงที่สุดโดยไม่เว้นทางถอยให้กับตัวเองอย่างแน่นอน ชาวสวรรค์พวกแกจะทำร้ายคนมากเกินไปแล้วซูผิงกัดฟันกรอดหากผู้คนที่อยู่ข้างหน้าเขาถูกกวาดล้างจนหมด มันจะเป็นความสูญเสียที่มากมายแค่ไหน แค่เผ่าพันธุ์มังกรที่อยู่ข้างหลังเขาก็มีจำนวนนับไม่ถ้วนแล้ว ตูม การต่อสู้ดำเนินต่อไปซูผิงยืนกรานอยู่ครู่หนึ่งและร่างของเขาก็ถูกเทพโบราณชาวสวรรค์ทั้งสี่ฉีกออกจากกันเป็นชิ้นๆด้วยความสิ้นหวังอย่างถึงที่สุดซูผิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องระเบิดร่างกายของตัวเองซ้ำและซ้ำเล่าโดยหวังจะสร้างบาดแผลให้กับเทพโบราณชาวสวรรค์จนพวกมันไม่มีโอกาสไล่ล่ามังกรที่เหลือได้ ภายใต้การตายและฟื้นอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดซูผิงก็ตระหนักถึงความอ่อนแอของตัวเองเมื่อเผชิญหน้ากับเทพโบราณของชาวสวรรค์ต่อให้เขาระเบิดร่างกายของตัวเองซ้ำและซ้ำเล่ามันก็แทบไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกระแสสงครามได้เลย พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขายังคงห่างไกลและไม่เพียงพอที่จะสังหารสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ ซูผิงมีความรู้แจ้งในเต๋าจนถึงระดับสูงสุดแล้วสิ่งที่เขาขาดไม่ใช่การตระหนักรู้แต่เป็นระยะเวลาในการฝึกฝนเพื่อสะสมพลังศักดิ์สิทธิ์ในขอบเขตเทพโบราณให้กับตนเอง ในขอบเขตระดับต่ำกว่าการสะสมพลังศักดิ์สิทธิ์และความรู้แจ้งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเขาอยู่ในขอบเขตที่โบราณแล้วการจะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นเรื่องที่ยากมากอ นั่นเป็นเหตุผลให้ผู้คนเชื่อว่าในขอบเขตเทพโบราณนั้นการฝึกฝนเป็นสิ่งที่ไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง หากซูผิงต้องการพัฒนาต่อไปเขาทำได้เพียงรวมจักรวาลอมตะที่สองขึ้นซึ่งแน่นอนว่ามันจำเป็นต้องใช้เวลาอีกหลายปี ตูม ซูผิงระเบิดเลือดเนื้อของตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าเขาจำไม่ได้ว่าฟื้นคืนชีพมากี่ครั้งแล้วแต่เมื่อเขาคืนชีพครั้งสุดท้ายและเหลียวกลับไปมองด้านหลังนั่นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มังกรตัวสุดท้ายถูกตัดศีรษะพอดี ซูผิงกวาดสายตาไปทั่วสนามรบและเห็นว่าเหล่าเทพโบราณที่ถูกรุมโจมตีอย่างต่อเนื่องนั้นแทบจะร่วงหล่นหมดแล้วสถานการณ์การรบเกือบจะปรากฏผลแพ้ชนะอย่างสมบูรณ์และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงกระแสสงครามนี้ได้ อย่างไรก็ตามแม้ความพ่ายแพ้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ผู้คนที่เหลือดูก็เหมือนจะไม่สนใจความเป็นความตายของตัวเองพวกเขายังคงต่อสู้อย่างบ้าคลั่งและฆ่าฟันชาวสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้าอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ซูผิงไม่ส่งเสียงคำรามอีกต่อไปเขาทำการระเบิดวิญญาณของตัวเองเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังการโจมตีอย่างสิ้นหวังเขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนแต่เขาก็ยังเลือกที่จะร่วมต่อสู้กับทุกคนจนถึงวินาทีสุดท้าย ปัง ทันใดนั้นสนามรบอันกว้างใหญ่ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงซูผิงผู้ซึ่งได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสมองเห็นร่างบรรพชนมารขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าจักรวาลที่เคยส่องแสงเจิดจ้าของเขาบัดนี้มืดมิดและดับสนิทแล้ว ตูม โลกทั้งใบสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงร่างของบรรพชนมารที่เหมือนกับคางคกนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นสร้างความสิ้นหวังให้กับผู้คนอย่างถึงที่สุด เมื่อเห็นความพ่ายแพ้ของบรรพชนมารผู้ยิ่งใหญ่ซูผิงก็ได้แต่คร่ำครวญภายในใจ แต่ในวินาทีถัดมาบรรพชนมารคนนั้นก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งเขามองไปทั่วสนามรบด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกจากนั้นเขาก็อ้าปากขึ้นและพ่นคลื่นเปลวเพลิงที่น่าสะพรึงกลัวออกมากวาดล้างชาวสวรรค์หลายหมื่นคนที่อยู่รอบตัวทันที ใบหน้าของชาวสวรรค์ทั้งสี่คนที่กำลังรุมโจมตีซูผิงบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงก่อนที่ร่างกายของพวกมันจะแหลกสลายกลายเป็นฝุ่นผง ในเวลาเดียวกันซูผิงรู้สึกได้ถึงพลังที่โอบล้อมเขาไว้มันเป็นพลังที่กว้างใหญ่อบอุ่นและอ่อนโยนคล้ายกับจะลบล้างความอ่อนล้าภายในร่างกายของเขาออกไปจนหมดสิ้น ในขณะนี้สนามรบที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายถูกแบ่งแยกออกเป็นสองส่วนโดยสมบูรณ์ ชาวสวรรค์ที่ยังไม่ตายถูกผลัดไปอีกด้านหนึ่งในทันที ออกไปจากที่นี่เถอะ เจ้าสามารถเอาตัวรอดได้อย่าเอาชีวิตของตัวเองมาทิ้งอย่างไร้ความหมาย เสียงที่อ่อนล้าถูกส่งเข้ามาในห้วงความคิดของซูผิงอย่างชัดเจน เขาตกตะลึงเป็นอย่างมาก ในเวลาเดียวกันผู้ยิ่งใหญ่หลายคนที่อยู่ในสนามรบก็ดูเหมือนจะฟื้นความแข็งแกร่งกลับคืนมาแล้ว พวกเขามองไปที่ด้านหลังของบรรพชนมารผู้ยิ่งใหญ่ด้วยดวงตาที่เปลี่ยนเป็นสีแดงกำบางคนถึงกับคุกเข่าลงพื้นพร้อมกับคร่ำครวญอย่างเศร้าโศก สหายน้อยปฐมแห่งความโกลาหลขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเจ้าเผ่าพันธุ์หานอวีของข้าจะจำความกรุณานี้ไว้แต่น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถออกจากที่นี่ได้แล้ว ดังนั้นเจ้าโปรดถนอมตัวเองด้วย เสียงที่อ่อนโยนดังชัดภายในประสาทสัมผัสของซูผิง ซูผิงตกตะลึงครู่หนึ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากบรรพชนมารผู้ยิ่งใหญ่ได้ส่งเสียงพูดคุยกับเขาโดยตรงฝ่ายตรงข้ามกำลังเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นทายาทที่หลงเหลืออยู่ของเผ่าพันธุ์ปฐมแห่งความโกลาหล ผู้อาวุโสหนีไป ซูผิงกล่าวอย่างเร่งรีบ